สวัสดีครับชาวธนูครับผมอาจารย์นักการแก้วเพิ่มดูดวงชาวธนูนะครับชาวธนูคือท่านที่มีลักนณะอยู่ที่ราศีธนูนะครับหรือเกิดวันที่16ธันวาคมถึง14มกราคมของทุกปีก็ดูประกอบกันได้นะครับชาวธนูนี่ดาวพฤหัสเป็นดาวประจําตัวนะครับอยู่สูภพะของดวงเมืองและดวงโลกเป็นคนใฝ่เรียนรู้นะครับเป็นคนธาตุไฟนะครับมีความเฉียงทานสูงนะรักความก้าวหน้า ไฟเรียนรู้มีคุณธรรมนะครับมาดูดาวประจำตัวนะครับไตรามาสที่2ตั้งแต่เมษาถึงมิถุนาเนี่ยนะครับถือว่าดาวประจำตัวเข้มแข็งมากขึ้นนะครับดวงโดดเด่นขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับเทียบกับไตรามาสที่1นนะครับปัญหาอุปสรรคจะค่อยค่อยหมดไปนะครับดวงก็จะค่อยๆเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตอีกช่วงหนึ่งในในตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปตั้งแต่ไตรมาสที่2เนี่ยนะครับ เพราะดาวประจำตัวเข้มแข็งนะครับตั้งแต่วันที่8เมษายน2565ดาวพฤหัสดาวประจำตัวโคจรเซิร์ดด้วยนะครับเดินเร็วนะครับก็ทำให้ดวงดาวพฤหัส <cinematic. S 2> มาอยู่ตรงนี้ได้ประทุมเกณฑ์นะครับนอกจากนี้ยังได้อุดมเกณฑ์แปรว่าดวงเศรษฐีนะครับจะทำให้ฐานะการเงินและความเป็นอยู่การงาน ของชาวธนูเนี่ยจะดีขึ้นแทบทุกด้านนะครับมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะดาวประจําตัวก็เข้มแข็งมาอยู่ตัวนี้ก็ทําให้กระปรี้กระเป๋…ามีพลังในการสู้ชีวิตมากขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะรู้สึกว่าพลังชีวิตค่อนข้างจะแผ่วนะฮะตอนนี้ถือว่าดีมากนะครับชาวธนูก็ขอให้ตั้งใจนะครับจังหวะชีวิตตอนนี้ ดวงดาวเกื้อนหนุนดวงชะตานะครับนะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนนะครับดาวประจำตัวได้ทั้งปฐุมเกณฑ์และอุดรมเกณฑ์นะครับนะมาดูด้านการงานนะครับการงานก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาการงานก็อาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับนะหลังจาก วันที่8เมษายนไปแล้วดาวพระหัสเป็นเกษตรนะครับสง่งกระแสถึงเรือนกรรม,มะเรือนการงานของชาวธนูเนี่ยนะครับก็ทําให้ชาวธนูเนี่ยสามารถขยับขยายการงานได้ดีขึ้นนะครับใครที่ทําธุรกิจส่วนตัวก็สามารถจะขยับขยายธุรกิจการงานให้เจริญก้าวหน้านะครับโดยเฉพาะใครทําธุรกิจตัวแทนในหน้าค้าขายที่ดินก็มีโอกาสนะครับดาวพระหัสพันธุทุหรือใคร ต้องการจะซื้อรถซื้อบ้านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ในช่วงไตรมาสที่2นี้นะครับนอกจากนี้ยังโดดเด่นนะครับถือว่าโชคดีมากนะครับการเงินดีขึ้นนะครับมั่นคงมากขึ้นการงานนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับคนที่เป็นลูกจ้างหรือเป็นข้าราชการ <c oughs> ก็จะมีตําแหน่งหน้าที่ที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือสนับสนุนให้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตาแหน่งดีขึ้นนะครับ ถือว่าโชคดีมากครับเรื่องการงานนะครับต่อไปดูเรื่องการเงินนะครับช่วงไตรมาสที่1เนี่ยการเงินอาจจะติดขัดบ้างนะครับบางทีเงินหมดไปกับลูกหลานบริวารลูกน้องนะครับบางครั้งก็บางคนก็เงินช็อตเหมือนกันนะครับเพราะดาวศุกร์ทับดาวเสาคู่ศัตรูแถมดาวคารวินาศทับดาวเสาอีกนะครับในเรื่องการเงินทําให้การเงินปั่นป่นปวนมีรายจ่ายเยอะนะครับในช่วงที่ผ่านมาไตรมาสที่1นเนี่ยนะครับพอเข้าไตรมาสที่2เนี่ยนะครับเดือนเมษายนถึง มิถุนาเนี่ยทำให้สถานการณ์ด้านการเงินของชาวธนูมีการขยับขยายได้ดีขึ้นนะครับจะไม่เครียดจะไม่ช็อตนะมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีนะครับบางคนก็สามารถมีเงินไปซื้อรถซื้อบ้านนะครับหรือไปลงทุนธุรกิจใหม่ๆนะครับยกเว้นแต่ดาวเสาอยู่เรื่องการเงินเนี่ยนะครับยิ่งถ้าดาวการเงินของใครมาเป็นสีเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับมีโอกาสได้หลักทรัพย์ นะครับมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะแต่ถ้าดาวเสาของใครเป็นดาวลอยมาจากเออารือนอริมรณะวินาศจรมาเป็นกาลีก็อาจจะยังมีเรื่องเหนื่อยทางการเงินอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่เหนื่อยหนักเท่ากับช่วงไตรมาสที่1นนะครับถือว่าสถานการณ์เริ่มคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับด้านการเงินนะครับมีสมภาพคล่องที่ดีขึ้นนะมาดูด้านความรักคู่ครองนะครับความรักคู่ครองก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับโดยทั่วไปคนโสดก็ยังมีโอกาสได้พบรักด้วยนะครับเพราะมีดาวชุมนุมในเรือนปุตตะเนี่ยน,นะครับมีโอกาสได้พบรักนะในเดือนเมษายนนะครับดาวปัตตนิเข้าปุตตะก็มีโอกาสได้พบพบรักแฮปปี้เรื่องคู่นะครับคนที่มีคู่แล้วก็ยังมีความสุขสมหวังนะครับคุยกันรู้เรื่องนะครับแต่พอเข้าวันที่7มิถุนาไปแล้วนะครับดาวปัตตนิจรเข้าอริช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นะแถมดาวพระศุกร์วันที่1 9มิถุนารดาวพศุกร์จเข้าอาริกนะครับดาวแห่งความรักช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้เรื่องความรักเท่าไหร่นะครับคนโสดก็ยังไม่ค่อยสมหวังนะครับคนที่มีคู่แล้วอาจจะมีปากมีเสียงถูกเทียงกันเรื่องงานนะครับโดยเฉพาะใครที่ทําธุรกิจครอบครัวนะครับสามีพัญญาช่วยกันทํางานอาจจะมีปากมีเสียงถูกเทียงกันเรื่องงานนะครับความเห็นไม่ตรงกันนะแต่เป็นช่วงสั้นๆนะครับหลังจากวันที่26 มิถุนาเป็นต้นไปนะครับช่วงนี้ดาวคู่ครองจรมะเร็งลัคนาเป็นเกษตรด้วยนะครับแถมดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคเนยเรือนปัตตนีนะครับช่วงนี้เอ่อก็สามารถคุยกันรู้เรื่องนะครับคู่ครองก็ามาช่วยเหลือสนับสนุดนด้านการงานดีนะครับคนโสดก็มีโอกาสได้พบรักนะครับช่วงนี้ชื่อเสียงเกียรติยศโดด,ดเด่นนะครับมาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับ ชาวธนูมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับในช่วงก่อนไตามาาที่1อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควรนะครับแต่พอเขาไตมาาที่2ดาวประจําตัวเข้มแข็งนะครับเป็นเกษตรก็ทําให้สุขภาพแข็งแรงดีขึ้นนะครับนอกจากนี้ดาวบาพรเคราะห์ใหญ่ๆก็ไม่เข้ามาสัมพันธ์กับลัคนาหรือดาวประจําตัวก็ทาให้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหนักๆเข้ามานะครับสุขภาพค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับปลอดโปร่งโล่งสบายและปลอดภัยกว่าช่วงไตามาาที่1น,นะครับ โอเคนะครับนี่คือภาพรวมของดวงชาวธนูไตรามาสที่2ตั้งแต่เมษาถึงมิถุนาสองพันห้านะครับเป็นการดูดวงแบบคร่าวๆนะครับบางคนอาจจะตรงบางคนอาจจะไม่ตรงก็ไม่ต้องไปเสียรดกับมันมากนะครับดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับเพื่อวางแผนชีวิตธุรกิจขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังครับใคร สนใจดูดวงฟรีกับจาันทการแก้วเพิ่มนะครับก็เข้าไปฟังที่สถานีวิทยุ FM 97นะครับทุกวันจันทร์1 1โมงถึงเที่ยงนะครับเบอร์โทรสถานีนะครับ6 2 3 7 6 3 6 3 3นะครับ02-276-3633นะครับหรือใครต้องการดูดวงส่วนตัวผู้พิสูจน์ความแม่นไม่แม่นยินดีคืนเงินนะครับช่วงนี้ยังจัดโปรพิเศษในเทศกาลสงการานต์ปีใหม่ไทยนะครับลดต่ำสุดในรอบป,ปีนะครับ แค่299นะครับหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับก็ทักเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์หรือไลน์ที่หน้าจอคลิปนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ